ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
แล้วนะอาหารทะเล
นิ่มพามากินซีฟู้ดอีกแล้ววันนั้นเพิ่งกินไปทำไมถึงอยากกินวันเนี้ย
ไม่ใช่ วันนี้เนี่ยต้องพามากินซีฟู้ดเพราะว่ามีเรื่องจะต้องพามา คือเธอสังเกตไหมว่าเนี่ยเห็นไหมคะว่ากุ้งเนี่ยก่อนที่เราจะทำอาหารหรือถูกความร้อนมันจะเป็นสีน้ำตาล
ใช่บางทีก็เขียว
หรือไม่ก็เป็นสีเทาหรือไม่ก็เป็นสีเขียว แต่พอเวลาโดนความร้อนปุ๊บนะคะคุณผู้ชมค่ะมันจะกลายเป็นสีส้มหรือสีแดงรู้ไหม
ไม่รู้กินเป็นอย่างเดียว
ไม่รู้ กินเป็นอย่างเดียว นิ่มก็เหมือนกันค่ะ ถ้าไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบกันมา คุณชอนฝากถามมาค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคุณรู้หรือไม่ค่ะ
เออตัวใหญ่มากเลย
Did you
ก่อนจะมีสีแดง ส้ม น่ากินแบบนี้นะคะ เจ้ากุ้งกับปูจะมีสีเทาหรือน้ำตาลตอนที่มันยังสดๆอยู่ค่ะ แล้วทำไมตอนทำให้สุกสีที่เปลือกของพวกมันถึงเปลี่ยนเป็นสีแดงและส้ม นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีของเปลือกกุ้งกับปูเมื่อพวกมันโดนความร้อน กุ้งและปูทะเลส่วนมากจะมีสารสร้างเม็ดสีชนิดแคโรทีนอยด์ที่พบได้ในธรรมชาติ แคโรทีนอยด์ที่อยู่ในเปลือกกุ้งและปู สามารถพบได้ในมะเขือเทศ ข้าวโพด และแครอท และเป็นตัวทำให้พืชผักเหล่านี้มีสีเหลืองและส้ม แต่เอ๊ะทำไมพวกแครอท ข้าวโพด และมะเขือเทศถึงมีสีสดทั้งตอนสดและก็ตอนที่ปรุงสุก ต่างจากกุ้งและปูนะคะ จะมีสีออกมาหลังจากการปรุงสุกเท่านั้น ก็เป็นเพราะว่าสารสร้างเม็ดสีของสัตว์น้ำที่มีกระดองจะมีการถูกปกคลุมเอาไว้อย่างหนาแน่น โดยโปรตีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าครัสตาเซียนิน ตัวนี้แหละค่ะทำให้มันไม่สามารถปลดปล่อยสีแดงหรือส้มและเหลืองออกมาได้ พละกำลังของโปรตีนครัสตาเซียนินตัวนี้นั้นนะคะ แรงมากค่ะ ถึงขนาดที่ว่าในบางครั้งมันสามารถเปลี่ยนสีเทาของเปลือกกุ้ง หรือว่ากระดองปูให้เป็นสีเขียวๆไปเลย ซึ่งก็มีให้เห็นได้บ่อยๆในกุ้งบางตัวหรือปูบางตัวนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่เปลือกหรือกระดองโดนความร้อนสูงระดับน้ำเดือด โปรตีนครัสตาเซียนินจะอ่อนกำลังลง และปลดปล่อยให้สารสร้างเม็ดสีให้เป็นอิสระ สีดั้งเดิมที่คือสีแดง ส้ม และเหลืองของเจ้ากุ้งและปูก็ถูกเปิดเผยออกมาให้เห็นนั่นเองค่ะ นอกจากสารสร้างเม็ดสีจะพบได้ในพืชและเปลือกของกุ้งและปูแล้ว ยังสามารถพบได้ในเนื้อปลาแซลมอนอีกด้วย ซึ่งพอทำให้สุกแล้ว เนื้อปลาแซลมอนก็จะออกส้มๆแดงๆ น่ากินเหมือนกัน เดี๋ยวน้ำลายเช็ดมือก่อนน้ำลายไหล
ไม่จะให้ท่านผู้ชมดูว่าสีส้มขนาดไหนเวลาย่างแล้ว
ส้มมากๆใช่แล้วคุณชอนค่ะขอบคุณมากนะคะ
ทราบเหตุผลแล้วนะ
ที่เขียนคำถามมาให้เราหาคำตอบ เป็นโอกาสจะได้กินของอร่อยด้วยนะคะ คุณผู้ชมท่านอื่นคะถ้าเผื่อว่ามีคำถามสงสัยแล้วก็เขียนจดหมาย เขียนอีเมล Twitter หรือว่า Facebook มาหาเราได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ รอไม่ไหวแล้วค่ะ ลงมือกับตรงนี้ก่อนเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ตัวใหญ่สุดในจาน
<laughs>
หอมมากใส่เนยด้วย
ใช่ อืม
Did you know? คุณรู้หรือไม่